ความแน่มาดิ โอ้คุณผู้ชมครับ
โอ๊ย กลับมาแล้ว
แม่ สนุกนะวันนี้นะโอ้ลุย
ดับดับดับ
มากๆเลยอ่ะแล้วโอ้โหนี่ เฮ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยเราคุยกันก่อนเลยดีกว่าไหมก่อนที่จะไปส่งน้องฟ้ากับน้องอ้วนในบ้านเนี่ยว่า
อ่า เออ ดีพี่
แรงบันดาลใจที่ดีในการเป็นนักประดิษฐ์เนี่ยครับหาได้จากที่ไหนครับน้องฟ้า
ก็ คงจะเป็นสิ่งรอบตัวเรา
ครับ
อือฮึ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเนี่ย เราก็สามารถนำมาต่อยอดได้ ถ้าเรามีความตั้งใจ
อืม
อืม
ที่จะทำ
อื
อ
มื
ม
งั้นช่วยเล่าถึงความสำเร็จของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้รางวัลของวช.มาได้รางวัลถึงระดับประเทศรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
นี่เป็นไงน้องจุ
ของระดับประเทศ เฮ้ยพูดเป็นเล่น
บอกแล้ว พี่ทำทุกอย่างพี่มีเหตุผลครับของเฉลิมพระเกียรตินี่นะนี่ไม่ใช่รายเดียวด้วยนะแต่ว่านี่ได้รางวัลที่หนึ่งน้องอยู่มอะไรกันมสอง
ม.2
ที่หนึ่งอีกแล้วคุณผู้ชม
โอ๊ยตายแล้วคุณลูก
นี่เห็นว่านี่ได้รางวัลที่หนึ่งด้วย
โอ้ย นอกจากปัดน้ำยางแล้วยังเกลี่ยคนอยู่ได้อีกด้วยนะ
โอ้โห เดี๋ยวเกี่ยวด้วยเหล็กเลย
เฮ้ย
จริงเลยเจียวแล้วเอาในทางตรงกันข้ามนะวันนี้เราถือว่าเราสำเร็จแล้วอันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์สิ่งแรกเลยป่ะเนี่ย
สิ่งแรก
สิ่งแรกเลยชิ้นแรกแล้วคว้าที่หนึ่งเลย
โอ้
โอ้ มันก็ต้องดีใจมันก็ต้องมีเสียงชื่นชมใช่ป่ะ ในทางกลับกันล่ะถ้าสมมุติว่าไม่สำเร็จไม่มีรางวัลไม่มีรายการมาถ่ายไม่มีอะไรเนี่ย
อืม
ทำต่อไหม
ก็ทำต่อต่อไปเรื่อยๆจนเราคิดว่ามันดีพอแล้วค่ะ
สำหรับไอ้ตัวนี้ครับสะดวกสบายสไตล์สวนยางเนี่ยสมมุตินะ
อืม อืม
ถ้าเรามีเวลา
อืม
เรามีทุนมีโอกาส
อืม
อยากพัฒนาให้มันเป็นในรูปแบบไหนสำหรับน้องฟ้า
ก็คงจะให้มันสั้นลงแล้วก็มี
สั้นลง
ทำให้ถูกใจหลายๆคนในตัวเดียวกันคือหลายๆรูปแบบหลายๆประโยชน์ในตัวเดียวกัน
เออ
อ๋ออาจจะแทนที่จะเป็น 2 ก็อาจจะเป็น 3 4 5 อะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ป่ะ
เออ อุ๊ยตายแล้ว
น้องอ้วนอ่ะ
ก็จะเปลี่ยนด้านนี้เป็นถอดได้เพื่อ จะทำอีกด้านหนึ่งเป็นที่คนยางค่ะ จะได้คนยางด้วยแล้วใส่ด้านถอดเปลี่ยนได้ด้วยค่ะ
นี่คุณผู้ชมเป็นไง
อุ๊ย
นี่ไม่ใช่ว่าได้แชมป์แล้วหยุดนะ ไม่หยุดแค่นั้นนะเดี๋ยวเราจะต้องได้เห็นกันแน่นอนใช่ไหมครับไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ใช้จริงด้วยแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ก็พาไปดูกันมาแล้วคุณผู้ชม
มีการคิด โอ้ ใช่ อุ๊ย มีการคิดต่อยอดพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเลยนะ
สุดยอดอะสุดยอดอะ
สุดยอดแล้ว ในการทำประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีที่มาที่ไปเราก็ได้รู้กันแล้ว
จ้ะ
และมันก็ต้องมีผู้สนับสนุนคนที่คอยเป็นแรงผลักดันให้กับเรา
โอ้ อันนี้ขาดไม่ได้เลย
ใช่
ในความสำเร็จครั้งนี้ของตัวนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอบคุณอาจารย์ธัญลักษณ์เลิศมีศีลศรัทธาเป็นครูประจำวิชางานวิทยาศาสตร์แล้วก็คุณพ่อคุณแม่
ครับ
ค่ะแล้วก็ทางโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยองด้วยค่ะ
สนับสนุนเต็มที่เลยนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับโครงงานของสะดวกสบายสไตล์สวนยางนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับสวนยาง ซึ่งจะเห็นว่าในจังหวัดระยองเรานะคะ ก็จะมีสวนยางพาราค่อนข้างเยอะนะคะ เครื่องมือที่นักเรียนผลิตขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยนะคะ ผู้ปกครองเนี่ยทำสวนยางนะคะ ก็เลยดัดแปลงนะคะ เครื่องมือตรงนี้เพื่อมาใช้ในการเก็บผลิตภัณฑ์จากสวนยาง อันได้แก่น้ำยางนะคะ แล้วก็ขี้ยางซึ่งมีราคาแพงนะคะ นักเรียนก็เอาเรื่องใกล้ตัวเนี่ยมาดัดแปลงโดยผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็มาทำเป็นเครื่องมือตัวนี้นะคะ มีการทดลองแล้วก็การเก็บข้อมูลโดยการสอบถามนะคะ ผู้ใช้การกรีดยางหรือว่าสวนยางโดยตรงนะคะ แล้วก็มาดัดแปลงเป็นเครื่องมือของตัวเอง อีกทั้งก็ได้มีการพัฒนาเครื่องมือเนี่ยให้มีรูปร่างหรือว่าการใช้งานเนี่ยให้สะดวกแล้วก็เก็บพกพาได้ง่ายนะคะ ซึ่งจากการทำการทดลองของนักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากทำให้นักเรียนเนี่ยไปได้รับรางวัลที่ 1 กลับมานะคะ ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนเราเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งโครงงานนี้นะคะ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆ หรือว่าเยาวชนคนต่อไปที่จะเอามาใช้ต่อยอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นไงครับคุณผู้ชม
ต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียวนะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเอ้าสุดท้ายนี้เลยเนาะ
อืม จ้ะ
ก่อนที่จะส่งน้องๆเข้าบ้านกัน
อืม
มันจะมี คุณผู้ชมที่อาจจะเป็นนักคิดอยู่แต่ยังไม่ได้เป็นนักทำเลยตอนนี้ เราในฐานะที่ไม่เกี่ยวเลยนะว่าเราจะอายุเท่าไหร่คุณผู้ชมอาจจะอายุมากกว่าเราแต่ถ้าพูดถึงในแง่นักประดิษฐ์แล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นรุ่นพี่เขาเพราะเราทำแล้วสำเร็จแล้วด้วย
เพราะ ถูกต้อง
ใช่ไหมมีอะไรฝากบอกเขา
ก็อยากให้เขาลองทำดูลองส่งประกวดดู เพื่อเขาอาจจะได้รางวัลแบบพวกเรามาก็ได้ค่ะ
ครับ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะน้องฟ้าล่ะจ๊ะ
น้องฟ้า
มีอะไรฝากบอก
ก็อยากจะบอกว่าถ้าคิดอย่างเดียวแล้วไม่ทำเนี่ยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเราอยากจะให้ มีความถ้าเราอยากจะมีความ ที่เราคิดจะประสบผลสำเร็จเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วก็ต้องทำให้เป็นจริงด้วยค่ะ
สุดยอดครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับ คุณผู้ชมครับก็ได้รู้กันไปแล้วนะครับว่านี่เป็นไงสะดวกสบายสไตล์สวนยาง
เออ สบายจริง
พาไปคุยพาไปดูพามานั่งฟังมุมมองแนวคิดวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับที่
ๆไป อืม
พาพวกพี่ไปลุยในสวนยางแล้วก็ไปอุ้มพวกพี่ออกมาจากสวนนะครับไม่งั้นพวกพี่ก็คงจะนอนเน่ากันอยู่ในนั้นเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่แล้ว
สนุกมากมายครับวันนี้สำหรับเทปสะดวกสบายสไตล์สวนยางและนี่ก็เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งคอลเลกชันของ
ค่ะ เท่านั้นเอง
เฉลิมพระเกียรติระยองด้วยนะแต่ยังไงก็ตามครับวันนี้ต้องสาธุน้องสองคนมากๆเลยครับสาธุครับสาธุครับสาธุครับ
ว้า สาธุค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ตามธรรมเนียม
ตามธรรมเนียมของรายการเรานะคะ
ใครที่กำลังจะหยิบรีโมทวางลงเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยน
พลาดไม่ได้นะจ๊ะกับสิ่งประดิษฐ์ช่วงท้ายรายการ แต่จะเป็นอะไรนั้น เรายังไม่บอก
ยังไม่บอกยังไม่บอก
เดี๋ยวเราพาไปชมเลยดีกว่าในช่วงสาธุส่งท้ายค่ะ
สำหรับวันนี้เราสี่คนคงต้องขอลาไปก่อนและติดตามกันใหม่ในเทปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงสาธุส่งท้ายนะคะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยองค่ะ พวกเรานะคะก็นำสิ่งประดิษฐ์มานำเสนอค่ะ
ก็เราทำจากของที่เหลือใช้นะคะ ก็จะทำเป็นไวท์บอร์ดค่ะ อย่างกระทัดรัดนะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะ ก็มีฟิวเจอร์บอร์ด กรรไกร ปกใสนะคะ กระดาษสีขาว กาวสองหน้าค่ะ เทปสี ช่วงท้ายก็คือสิ่งที่ประดิษฐ์นะคะ การตกแต่งค่ะ
เมื่อเรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ
ตอนแรกเราก็นำฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ตัดให้ขนาด A4 นะคะ
ต่อไปเราก็นำกระดาษ A4 นะคะ มาแปะลงบนฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ โดยใช้เทปกาวสองหน้านะคะ แปะลงบนฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ เมื่อเราแปะกระดาษ A4 เรียบร้อยนะคะ เราก็นำกาวสองหน้ามาแปะซ้ำอีกค่ะ เพื่อนำพลาสติกใสแปะลงไปทับค่ะ จากนั้นเราก็แปะแผ่นพลาสติกใสลงบนฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็นำเทปสีนะคะ แปะรอบฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ต้องแปะให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรานำฟิวเจอร์บอร์ดเราจะได้แบบนี้นะคะ เมื่อทำสำเร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่สะสมแก่ใจพวกเรานะคะ พวกเราก็นำของตกแต่งนะคะ
แต่ง
มาตกแต่งให้เกิดความสวยงามและน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ก็แล้วแต่ตามสไตล์ของท่านผู้ชมนะคะ ว่าจะตกแต่งอย่างไร
ถ้าตกแต่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถทำได้นะคะทุกคนค่ะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ
<laughs>
PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมง ร่วมมอบความชัดล้านเปอร์เซ็นต์จากจานดาวเทียม PSI ให้กับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์ระยอง เพื่อเชิดชูเยาวชนคนเก่ง ไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
Amazing Hula Hoop ขอเชิญร่วมกิจกรรมการแข่งขันโชว์ลีลายักย้ายส่ายเอวเพื่อสุขภาพ โดยผู้เข้าร่วมแข่งขันจะได้รับบัตรสายอันเยียพาสจากสยามพาร์คซิตี้มูลค่า 2,000 บาท มาชื่นชมกับทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก สนุกสนานกับเครื่องเล่นยักษ์ใหญ่ระดับโลก โดยไม่จำกัดรอบตลอดทั้งปี รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 17 เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 029197200 สนับสนุนโดยสยามพาร์คซิตี้
เปิดแล้วช่องทางประชาสัมพันธ์สถานศึกษา ETV Max ขอเชิญสถานศึกษาทั่วประเทศ ส่งผลงานวิดีโอแนะนำสถานศึกษาเข้าประกวดในโครงการครูดีโรงเรียนเด่น เพื่อชิงทุนสนับสนุนการศึกษามูลค่ากว่า 100,000 บาท เปิดรับผลงานวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2554 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.etvmax.tv/krudi หรือโทร 0870462662 สนับสนุนโดย
เหมียวเหมียวเหมียวรายการสาธุประดิษฐ์ยกย่องนักคิดที่ลงมือทำ ขอชวนคุณผู้ชมมาร่วมเป็นแมวมองสอดส่องไอเดีย ด้วยกติกาง่ายๆ เพียงเขียนแนะนำผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่คุณคิดว่าน่าสนใจ พร้อมเหตุผลประกอบมาทางรายการ ไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือของใครก็ตาม สิ่งประดิษฐ์ไหนใช่ไอเดียใครโดน เราจะตามไปสาธุกันถึงที่ และรับไปเลย รางวัลสำหรับเจ้าของผลงานและผู้แนะนำเขียนแนะนำมาเยอะๆ แล้วเจอกันนะคะเหมียวเหมียว รวมสาธุโดย